กินยำไหมลูก กินยำไหม นิลาลีกินยำไหมลูก พี่ Seraphine ทำให้ กินยำไหมลูก กินยำไหมครับ กินยำไหม เออ ช่างหัวพอมเถอะ
กินยำไหมลูกกินยำไหมเดี๋ยวพี่เบย์ทำให้เอาไหมครับเอาไหมเอาเปล่ากินเปล่าเอาไหมเอาเปล่าพี่เบย์ไม่คิดตังค์เอาไหมลูกเออช่างพ่อมเถอะ
ไปโดนนะน่ะ <laughs> กินยำไหมลูก กินยำไหม กินยำไหมลูก พี่เซราทำให้ กินยำไหม กินยำไหมครับ กินยำไหม พี่เซราทำให้ เออ ช่างหัวพ่อมันเถอะ
Are you hungry?
ฝั่งหนูจะเป็นตัวอะไรอ่ะ เจอนางเสือดาว แล้วคือเอา Dark Harvest มาสี่คน เออ คือถ้าสมมติว่ามันปาหอกมา ฉันก็แค่ เราก็แค่ช่วยกันกดโลก็พอปะ เดี๋ยวพอทุกคนเวลสามโปบะมาออกลางจบ เพราะว่าเราจะเก่งก็ต่อเมื่อเราอยู่ด้วยกัน เอ้ยเดี๋ยวนะ คือเราก็เวลสามกันแล้วนี่ <laughs> มันไม่ได้เหมือนโหมดปกตินี่ เอาเวลหกก่อน เอาเวลหกก่อนถ้างั้นอะ วะ อะไรอะไรจะโดดมาเหรอ อืมตอแหลจริงๆเลยนะคะ นี่เอาเมจูไปต่อ แล้ว อืมฉันตายไปเนี่ย ฉันน่าจะตายเนี่ย
ยังอยู่เลยค่ะ
อ๋อฉันไม่ตายว่ะทำไมมันเวลช้าจังเลยอ่ะ คือแบบฉันอยากให้มันเวลไวๆกว่านี้ ตอนนี้คือเห็นโน้ตอะไรไม่รู้อ่ะ มันเนี่ยเห็นว่ามันกระเด็นไปมาเต็มไปหมดแล้ว เว้ยเนตาลีมันขึ้นข้างบนนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ you are over ถอยถอยอุ้ยอ๋ออีนี่มันอยู่นี่ โอ้ยฉันอยากรวมแล้วอ่ะ <laughs> แต่แบบเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์มันตอนเรามี ulti เลยดีกว่า อ่ะ skill ไม่เบิ้ลอีกแล้ว ตอแหลอะไรอีกอะ bug ไม่แก้สักทีดอก ขายเหี้ยขายสัตว์ตลอด กูเล่นมาเป็นปีเป็นชาติแล้ว skill ยัง bug ไม่ออกเบิ้ลอีก อ่ะไปกลางเลยจบ ไปกลางเลย <laughs> ไปกลางเลยจบจบนะ กลางเลย พอแล้ว อดทนไม่ไหวละระวังนะระวังนะคะ
แลดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ
โอ้ยัว ยัวแพ้ยัวแพ้ยัวแพ้อ่า แผนเดิมของเรา พยายามอย่าเบิ้ลท่า W เก็บไว้เบิ้ลท่าอื่น เพราะว่าเดี๋ยว W เราก็ไอ้นี่ เราก็เสกทับกันไปเรื่อยๆได้ เนี่ยเห็นปะ <laughs> แรงเวอร์ อุ้ยระวังค่ะ ระวังค่ะ นี่ <laughs> เอา อีนี่มันแฟดอ่ะ อืมอุ้ย โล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 โอ้ยตายอยู่ดี ไม่เป็นไร <laughs> ความสวย กระสุนหอยแครงกระสุนหอยแครง เบิร์นเบิร์นเบิร์น เออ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  <laughs> อีดอกคือป้อมละลายไวมาก ตายได้เลยนะ แฟดนี้อีกละ คือมันน่ากลัวอยู่ตรงที่ว่ามันเออมันก็มีหอกหลายอันไง ดูดีดูดี ดูดีดูดี
โอ๊ยวิภาวดีถูกยิง
ปุ๊บปุ๊บ <laughs> ความสวยกระสุนหอยแครงโอ๊ย มาสิ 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 อุ้ย อัพ W อัพ W ตามนะ เออเออลืมบอก เพราะว่า W
จะฆ่ามึงกูไม่ยอม
<laughs> กระสุนหอยแครง อัพ W ตามนะคะ <laughs> อืมโอเค <laughs> กระสุนหอยแครงเออ เออเออ เออ
รปภคะ
เออ <laughs> กระสุนหอยแครง เออ เออหิวหิว เออ เอาโน้ตหมดแล้วเหรอ หอยแครงหมด เติม เติมหอยแครงดิ เติมหอยแครง เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนฉันว่าพอก่อนฉันว่าพอก่อนฉันว่าพอก่อน พอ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  อ้าว เลยเหรอ เลยเหรอ ฆ่าได้เลยเหรออืมเราไปเอามังกรไหมได้เป็นมังกรอืมเฮกเท็กซ์ด้วยนะคะ อืม มีคนจะมาตอแหลเอามังกรนะคะ ดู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  มีคนจะมาปลอมมา เออ <laughs> อีดอกเพื่อตัวเดียว เอาขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เพื่อตัวเดียว นี่ slow แล้ว slow แล้ว slow แล้ว แฟดอะ นี่ล็อกแล้ว กระสุนหอยแครงเออ เออกินยำไหมลูกกินยำไหม นิลาลีกินยำไหมลูก พี่ Seraphine ทำให้กินยำไหมลูก กินยำไหมครับกินยำไหมเออช่างหัวพ่อมเถอะ
กินยำไหมลูกกินยำไหมเดี๋ยวพี่เบย์ทำให้เอาไหมครับเอาไหมเอาเปล่ากินเปล่าเอาไหมเอาเปล่าพี่เบย์ไม่คิดตังค์เอาไหมลูกเออช่างพ่อมเถอะ
กินยำไหมลูก กินยำไหม ยำหอยแครง พี่เซราทำให้กินยำไหม โอ้ นี่ นี่ <laughs> แรงเวอร์โอ้นี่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  หอยแครงหมดอ่ะ ลูกค้าคือแบบอยากเติมเยอะไง อืม นี่ <laughs> ความสวยอ้าว อุ้ยเดี๋ยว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 แม่ค้าขายยำหายไปคนนึงกลับก่อน แม่ค้าขายยำหายกลับก่อนไปเอาลิฟต์ไปเอาลิฟต์เราจะได้ดันจบเลย เชิดเชิดระวังด้วยนะคะ ระวังโดนมีดแทงนะคะ แถวนี้คือแบบ เขาเถื่อนนะคะ นิดาลีเห็นนิดาลีแทงเลยนะคะระวังด้วย เก็บไปเก็บไป ไปโดนนะน่ะ <laughs> กินยำไหมลูกกินยำไหม อย่าไปจิบมากตามมันไปตามมันไปตามมันไปอยู่ไหนอยู่ไหน อ้าว ได้อยู่นะได้อยู่นะ กินยำไหมลูกกินยำไหม กินยำไหมลูก พี่เซราทำให้กินยำไหมกินยำไหมครับกินยำไหม พี่เซราทำให้ เออช่างหัวพ่อมันเถอะ <laughs> นี่ อ้าวเดี๋ยวนะแม่ค้ายำหายไปคนนึงหรอ ระวังกันด้วยนะคะ
ขึ้นแล้วนะคะ
อีดอก มันจะมีใครเอาอีเซราลงไหมฉันถามหน่อย ฮะ ฉันถามหน่อย <laughs> ดูดิ ชนะอีกละ มันจะมีใครเอาลงไหม ไข่เฮียเวอร์ ฉันอยากเล่นอีกอะเอาร่างต้นเนี่ยแหละเอาร่างต้นเนี่ยแหละมันกวนตีนดีเออแล้วมันจะมีอยู่ท่าหนึ่งอะท่า control เลขสองอะ ถ้าสมมติว่าเราฆ่าได้ปุ๊บอะเรากด control เลขสองพร้อมกัน แบบกดรัวๆนะแบบที่มันร้องอุ๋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 งอะเดี๋ยวเราซ้อมก่อนเดี๋ยวเราซ้อมในฐานก่อนก่อนที่เราจะออกไปอะอุ๊ยเจออากาลีอะค่ะ เดี๋ยวนะ อากาลีนี่ อ๋อไม่ อีคลิปแรกที่เราเคยเล่นคือเราเจอเคียน่า แต่อากาลิมันก็แบบเป็นตัวที่แบบประชิดอะฉันว่ามันน่าจะง่ายมากเลยนะ คือชีแบบถือมีดเกียมแทงเราแล้วอะคือน่ากลัวมาก เดี๋ยวอ่ะซ้อมซ้อมซ้อมอ่ะซ้อม control เลขสองแบบรัวๆ กดรัวๆเนี่ย กดรัวๆ กดเลขสองรัวๆ เออ แบบนี้ เออ ถูกต้อง <laughs> เอางี้นะ ตานี้ดันกลางไปเลยจบ ดันกลางไปเลยจบ เออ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 
กินยำไหมลูกกินยำไหมเดี๋ยวพี่เบียร์ทำให้เอาไหมครับเอาไหมเอาเปล่ากินเปล่า
กินยำไหมลูก <laughs> อากาลีกินยำไหม พี่เซราทำให้ ดันกลางไปเลย ดันกลางไปเลย โอ้ยมันมันแอบว่ะ พี่อากาลิแรง แรง <laughs> นี่นะคะ เอา เออ เอาหอยแครงอะมายิงป้อมอย่างเดียว เออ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 ได้ละ ได้ป้อมละ เดี๋ยวได้ป้อมแล้วกลับนะ กลับนะ โอเค กลับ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 กินยำไหมลูก อากาลิกินยำไหมครับ กินยำไหมครับลูก พี่เซราทำให้ โอ้ช่างพอมเถอะ ดันดีกว่า ดัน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  กดกดกด เออ ร้องเพลงร้องเพลง เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวฉันจะมีสัญญาณให้ดีกว่า แบบ อ่า ถ้าสมมติว่าฉันแจ้งเตือนเป็นอันตรายอ่ะ คือให้กดร้องเพลง get feel ปะ <laughs> กินยำไหมครับ กินยำไหม อันตราย ร้องเพลง <laughs> กินยำไหมครับ กินยำไหม อากาลิ กินยำไหมครับ อุ้ยวิ่งมาเปล่าวะ คือฉันสงสัยมากเลยนะว่ามันมีใครที่จะมากล้าต้านไหม ในตอนนี้ เหมือนฝั่งนู้นคือแบบเล่นรอแบบรอเราดันบ้านจบอะไรเงี้ย ตอนเนี้ย เฮ้ย มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่นะคะ โห <laughs> <laughs> เออ เออ มา มาเอายำ เออ พี่เซราทำให้ ไปไหนแล้ววะ เอ้า หอยแครงไปไหน ใครเอาหอยแครงไป เมื่อกี้ฉันยิงมันอ่ะ มันควรจะมีหอยแครงไม่ใช่หรอ โอ้ย skill หมด โอ๊ย mana หมดอ่ะ เอาละ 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 ถอย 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 แม่ค้าไม่พร้อม เออ ได้อยู่ พอแล้ว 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 เออ นี่นะคะ <laughs> กินยำไหม <laughs> กินยำไหมครับ <laughs> กินยำไหมอากาลิ กินไหมลูก โอ้ย มันมาว่ะ มันกินว่ะ เออ ไปเอามังกรก่อน ถ้างั้นน่ะ ไปเอามังกรก่อน อ่ะ อ่ะ ตายซะ ตายซะ ช่วยด้วย โอ้ยแม่ค้าต้องแบบห้าคนน่ะ ต้องอยู่ด้วยกันห้าคนนะคะ หาซื้อวัตถุดิบทำยำก่อนตอนเนี้ย อย่าเพิ่งรีบ เออ อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบ ใจเย็นๆ อีดอก อีพวกแม่ค้า ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งใช้ W แบบสิ้นเปลือง ในตอนนี้ <laughs> ความสวย ความสวย ระวัง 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 โอ้ย เราได้ปะ โอเค เราได้ โอ้ย แรง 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 อีดอก โอเค อากาลีมันแรงขึ้นละ อีดอก มันสไลด์มาแล้วคือเราตายเลย คืออะไรไม่รู้ ต้องรวมตัวละ skill ให้โดน แล้วเราจะโกงมาก อืม ฉันขอเอาบูแล้วกันนะ ฉันขอบูแล้วกันนะ หรือไม่ใครได้ก็เอาไปเถอะ ถ้างั้นนะ เอ่ม ปึ๊บ ดาราต้องไม่อยู่ด้วยกัน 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 ดูดิ คือมันแรงมากเลยอ่ะ เออ ตัวละครอะเนาะ อีดอก ดารามาอยู่ด้วยกันก่อน กินยำไหมลูก มันจะมาละ มันจะมาละ ระวังให้ดี ระวัง position ให้ดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บึง เออ เออ หอยแครงหอยแครงเออ หอยแครงหอยแครง อยู่ด้วยกันแล้วเราจะปัง หอยแครงเออ เออ ดัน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  ดันดันดัน ดันดัน ดันไป ดันไป หอยแครง หอยแครง อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน หอยแครงหอยแครงเออ อยู่ด้วยกัน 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 โอ้ย โอเค หอยแครง โอเค เออลืมว่าฉันต้องอัพ W โอเคโอเค W W แม่ค้ามาเติมหอยแครงหน่อยเร็วๆมามา ช่วยกัน พลังแม่ค้า เออเออ ไปไปกลางต่อ ไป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 กินยำไหมลูก อากาลีกินยำไหม เออปล่อยลิฟปล่อยลิฟปล่อยลิฟเออ เออ หอยแครงหอยแครง หอยแครง หอยแครง โอ้ อ้าว หอยแครง กินยำไหมลูกอากาลีกินยำไหมครับ กินยำไหม พี่เซราทำให้ กินยำไหมครับกินยำไหม กินยำไหมเออช่างแม่มเถอะ กินยำไหมครับเออช่างพอมเถอะ เอาตายด้วย <laughs> เดี๋ยวนะกระสุนหอยแครงตีมันตายเหรอ เออ เลิศ <laughs> นี่นะคะ ไม่มีใครกินยำเลยไม่อร่อยหรอเลิศเวอร์ ไอ้คือฉันชอบมากแต่คือแบบเล่นเยอะเดี๋ยวก็เบื่อเล่นแค่นี้พอ นะคะ อี Seraphine ตัวเนี้ยคือใครก่อน อีเนี่ย อีเนี่ยมันคือใครก่อนมันออกอะไรทำไมมันแรง อีเนี่ย อีเนี่ย ที่มันที่มันเล่นเป็นอีเนี่ย ลืมไปแล้วอะคือที่มันเล่นเป็นอีเนี่ย ที่มันเล่นบทเป็นอีเนี่ย
อันนี้อันนี้รับบทเป็นรับบทเป็นยะ อันนี้รับบทเป็นอีเนี่ยรับบทเพราะว่า เดี๋ยววันนี้จะรับบทเป็นอีนั่นอะไรวะ เดี๋ยวมันจะมาด่าไอเนี่ยไอ้วะเรื่องอะไรไม่รู้ว่าลืมแล้ว